ลงแล้วลงแล้ว
เฮ้ยเอ้ยไงน้องโอ้โหพี่ระดับพี่ระดับพี่
ไอ้ตัวนึงกำลังมาตัวนึงลงลงมาแล้วลงมาแล้ว ของจริงเลยของจริงเนี่ยของจริง
โอเคผมต้องขอสวัสดีกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับผมนั่นเองนะฮะ JEDETV นะฮะแล้วก็มาอยู่กับเกม Minecraft นะผมใน minigame ที่ชื่อว่า Skywar นะวันนี้ผมจะมาทำ trap นะฮะจะเป็น trap อะไรเราก็ยังไม่ได้รู้นะฮะแล้วก็วันนี้เรามากับ เอส Gamer นะครับผม
เย่
อ๋อมันเย่แค่นี้นะโอเคจะเป็นยังไงไปชมกันเลย
เลยไม่มี
โอเคไหมไหมเดี๋ยวเราไปทางนู้นนะฮะนั่นฝั่งนี้ฝั่งนี้โอเคป่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ขี่โม
กูเลือกสาย obsidian ก่อนเยี่ยมทันเว้ย
เออโอเคโอเค
โอเคปึ๊บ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 ชิบปึ๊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 บดาบกูไอชิบหายแม่งหายไปกับตาเลยเยเดอร์
อย่าเดาอย่าเดา
เยกับเขาดินะครับสวัสดีครับ
อย่าเดา
ผม ปะนะครับมามามาลงเลยลงเลยมามามาช่วยกูด้วย
เออไปเร็วเจ็ดไปดิ
มามาเจอคนมาบวกดิไม้
เจ็ดไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวก็เฮียแล้ว
บวก มามาก็เหี้ยแล้วมึงบ้ามึง
เออว่าเอ้ยเดี๋ยวนะ
ไอเชี่ยมึงนะ มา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 ไปเลย มามาดูคนที่กูนะ มาดูคนนี้ด้วยนะ
มียาสปีดไหมยาสปีดไหม
ถ้ากูตายนี่ ไม่มี โอเค ระหว่างนี้เราขอขุดก่อนนะครับ
เอ้ยมีเด็กจะทำถ่ายเป็นคนหนึ่งว่ะเจ็ด
อะไรวะมา อย่าพึ่งสิครับ
ไอ้ตกแถบไอ้
อ่ามึงตกแถมมันเหรอมึงโง่ไอ้เหี้ย
ไม่ไม่มันตกแถบตัวเอง
อะไร โอเคไหม
เฮ้ยบ้าบ้า
เอาดิล่อมาดิล่อมาดิลงมาลงมามาลงลงลงแท็บข้างล่างเนี่ย
ลงมา บ้าบ้ากูเหลือหนึ่งหัวใจกูบ้ารอไม่ได้
เนี่ยนะมึงเห็นกูว่าชื่อข้างล่างเนี่ย
ไม่เห็นไม่เห็น
มึงมึงมึงมาเห็นให้ให้เห็นแท็บกูก่อนเนี่ยมึงรู้ไหมเนี่ยว่าแท็บกูอยู่ไหนเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้เราเล่นเราเล่น
ไอชิบหายละเดี๋ยวเดี๋ยวมึงล่อเข้ามาดิ
โอ้ยตาย
มึงตายแน่มึงตายแน่เพื่อน ล่อให้เขาลงมาก่อนดิ
ที่มันของจริงว่ะไอ้ของจริง
มันลงแล้วแบบเดี๋ยวกูวางทุบให้
เอาชิบหาย
โอ้ยเหี้ยไหนมานะ
อ๋อไม่ใช่
ไอ้เหี้ย creeper creeper ปากเอ้ย
ไอ้โอ้ย เหี้ยมันของจริงเหี้ยนี่เนี่ยนี่ไป
กูนึกว่าแม่งลงมายี่มึงมาคนเดียวมึงนะมึงมาทำเพิ่มเฮ้ยมันมามันมามาก็บ้าละ
เอ้ยมันมันดูอยู่มันดูอยู่มันดูอยู่
เฮ้ยมัน
มันดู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 
เชียแม่งแม่งรู้มันรู้อ่ะ
เอ้ยมันคนทางนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปตี
มึงอ่ะ ระ <laughs> ดับจูฮะเห็นชื่ออ่ะ อื้อมึงลงมานะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ทำไม
มันมาแล้วมันมาแล้วเสื้อเพชรนะ
ไอ้เหี้ยไม่ลงอ่ะ
อ๋อ อ๋อเราเราอย่ากดชิปดิมันไม่เห็น
มาไปไปเอาใหม่ดิไปจู้กันใหม่ดิ
เออมันดูมันดูมันดูอีกแล้ว
ผมมันรู้แม่งรู้ว่า
มันแบบถามนี่แม่งคนรู้เยอะ
ทำไมเงยกูมันไส้นะ มันไส้มึงนานนะ
อะไรมึงเมื่อกี้มึงทำอะไร
มึงคุยแล้วมั้ยไอ้เหี้ยเอาเว้ยขอโทษขอโทษ
วิ่งวิ่งไหนวิ่งวิ่งวิ่งดิ
เอาดิ มึงอะไรมึงอะฮะ
เออ เออโดนว่ะ
อะไรมึงฮะฮะอะไรมึงฮะ
อะไรมึงอะไรอะไร
เอาดิอะไรอะไรมึงอ่ะมึงมึงไม่ติดแท็บกูอ๋อมึงตายมึงตายมึงตาย
ไปด้วย
โอ้โอ้ <laughs> เกมแรกครับผมก็ จี จี นะฮะแม่งแท็บไม่ได้เสือกชนะเฉย what the fuck
อะไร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  อะไรของโอ้ของจริงว่ะ
มามามาลงมาเลยมามามาลงมาเลย
บ้า
ทันเปล่าทันเปล่าเยี่ยเลือดสอง what the fuck
What the fucking bitch bottom
รออะไรมึงมึงตายแล้วกูรู้
การกระทำไม่ดีต่อชีวิตนะน้องนะ เอาบวกกันเลยเหรอ เฮ้ยได้ว่ะได้เอาแบบคนรู้มึงรู้หมดแล้ว
เออเออเอาดิเอาดิสัตว์เอาดิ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 สองคนเหี้ย
ไอ้สามคนสามคนสามคนลงอีกลงอีกโอ้ไม่ทัน
เฮ้ยตายตาย เออเออเอาดิเอาดิเอาดิ
ไอ้ขึ้นขึ้นบวกแม่งตบแม่งเลยมา
เอ้ยแม่งบล็อกไม้
โอ้มึงรู้ไหมมันเหลือหนึ่งคนละหนึ่งหัวใจหมดเล้ยเมื่อกี้
โอ โอ้ยเชี่ยแม่งโอ้แม่งได้หนึ่งคนว่ะ
แม่งเหลือคนละหนึ่งหัวใจหมดเลยเมื่อกี้
มึงอะไรมึงอะไรเออเออเอาดิเอาดิมึงมึงมึงเชื่อเออ
เจ๊เจ๊ได้ตัวหนึ่งเจ๊ได้อีกตัวหนึ่ง ลงมาแล้ว
เฮ้ยไอ้กูลงไม่ได้เหี้ยกูไม่ทันเหี้ย เฮ้ยแหลกโอ้ยแหลกโอ้ยทำไมแหลกนี่ชนะแล้วเมื่อกี้เออแม่งได้หนึ่งคนน่ะ
โอ้ยตัทโมไอ้เหี้ย
อเมริกาวะ ไปทางนี้แล้วกันนะ
เออ
ออกข้างล่างให้ ไม้เรามึงอย่าเพิ่งตายดิ
โอ้ตานี้แม่งได้ของดีมากมันมันได้ว่าของดีไงเราไปกลางเฮ้ยตอนนี้ไม่มีคนมากลางแล้ว
มีมีมี อะไรน้อง โอ้ยเฮ้ย โอ้โอเคตาย
เดี๋ยวกูจะได้ก่อน
โอ้ยเชี่ยกูไปวางบล็อกผิด
เจ็ดเจ็ดไม่อีกตัวมาเต็มเลยเจ็ด้
โอ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ เฮ้ย
โอเค
โอ้กูไปวางบล็อกผิดละ
เร็วเร็วเร็ววางดิวาง
เฮ้ยมามาฝั่งนี้กำลังมาหากู กูรู้แน่เลย มาอย่าเพิ่งตายนะเฮ้ยระวังฆ่าก่อนนี้ก่อนฝั่งเนี้ย
โอเค โอ้โหแม่งโดนตีตกไอ้ชิบหายมาอีกเจ็ดระวังนะตัวนะตัวหนึ่ง
มา
จบจบแล้วจบ
มาครับผมปึ๊บ
เฮ้ยมันไม่เห็นเองมันไม่เห็นเนี่ยตัวตัวนี้มันอยู่แบบ เฮ้ยมันมันจะขึ้นทางด้านบนอ่ะ ลงแล้วลงแล้ว
เฮ้ยเอ้ยไงน้องโอ้โหพี่ระดับพี่ระดับพี่
ไอ้ตัวนึงกำลังมาตัวนึงลงลงมาแล้วลงมาแล้ว
เออ
ของจริงไอ้ของจริงเนี่ยของจริง อีกตัวนึงมันอยู่
The fuck
อีกอีกฝั่งหนึ่งมันทำแท็บด้วย
the fuck โอเคเดี๋ยวเราไปล่อให้ครับผมอ๋อเดี๋ยวเราไปล่อครับผมเออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไงเพื่อนเปิ๊บเปิ๊บเปิ๊บเห็นชื่อหรือเปล่าเห็นชื่อหรือเปล่า
นั่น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 ในเกาะ
อ๋อฝั่งเนี้ย
แล้วก็เออตัวแท็บก่อนตัวแท็บแท็บแท็บในบ้านเนี่ย นั่นคุยเข้าไปทางนั้นเลยเออ อ่ะตีเลยตีเลย
ตามกูมาดิเพื่อนอ้าเฮ้ยเชี่ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยไม่ตามกูมา
มันทำแถบไงมันไม่ไปเจ๊มันไม่ไปมันทำแถบเหมือนกัน
ฆ่าเลยดีกว่า นี่แท็บอะไรเนี่ยอ่ะ
แถบกับแถบปะทะมันจะทำแถบที่บันไดอ่ะ
แท็บอะไรเนี่ยโอ้ยเชี่ยโหดว่ะเฮ้ยดับ
เฮ้ยดาบดาบแรงดาบแรง
โอ้ยกูตายอ่ะแม่งแท็บแท็บ โอ้แท็บสามเลยอะไม้ โอเคผมก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมไปกด Subscribe ที่ช่องเจ็ดเอ้ยทุย <laughs> ช่อง โฟร์ เอส Gamer ที วี นะครับผม เจ็ด วาย ที นั่นแหละข้างๆผมนะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปคลิปหน้านะฮะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย